ที่อยู่ตรงนี้ คุณครูเคยสอน ทั้งหมดนะคะ ก็อยากเห็น ลูกๆทุกคนเนี่ยเป็นเด็กดี แล้วก็ มีอนาคตที่ดีนะคะ คุณครูอาจจะ บ่นอาจจะว่านะคะแต่คุณครูทุกคนเนี่ย ล้วนแต่มีความปรารถนาดีให้นะคะ วันนี้โดยเฉพาะห้องประจำชั้นของตัวเอง ก็นั่งมองนั่งดู นะคะเผื่อว่าการอบรมในวันนี้เนี่ย ลูกๆสามารถ นำไปใช้และก็ปรับปรุงตัวเองนะคะ เพราะว่า คุณครูทุกคน ไม่อยากเห็นลูกศิษย์ตัวเอง โดนตำหนินะคะแต่อยากได้ยิน คำที่ชื่นชมมากกว่านะคะ คุณครูก็ พูดไม่ออกนะคะ แต่ก็มีความปรารถนานะคะ อยากให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดีค่ะขอบคุณค่ะ